สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.Co.,ltd จำกัดนะคะ วันนี้เป็นลิฟต์มอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น ML พัน สีแดงนะคะ คุณลูกค้า สีสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้พี่ช่างนะคะมาช่วยแนะนำนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ พร้อมทั้งวิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลิฟต์นะครับ ตัวนี้เป็นประเภทเอาไว้ยกสำหรับ service มอไซค์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกระบอกแกนเดี่ยวนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ใช้ลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ power ของ Hydraulic เลยนะครับ
ค่ะ
ใช้คำสั่งจากน้ำมันนะครับ จะมีชุด control ให้นะครับ แล้วก็ชุดตัวลิฟต์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานใช้กับไฟบ้านเราได้เลยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องกระบอก Hydraulic นะครับ สามารถรองรับนะครับได้ถึงหนึ่งตันเลยนะ แล้วก็ระยะนะครับที่เขายกได้สูงสุดก็คือเมตรยี่สิบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันนะครับ ว่าลิฟต์ตัวนี้นะครับมันดียังไงนะครับ ลิฟต์ตัวนี้ถ้าเท่าความหนานะครับ
ค่ะ
ไม่ต่างอะไรกับลิฟต์รถยนต์เลยนะครับ ความหนาของเขานะครับเหล็กทุกชิ้นนะครับ รอยพับทุกชิ้นนะครับ จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงครับ โยกนี่แทบไม่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็กระบอก Hydraulic นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับเนี่ยแกนของเขาแกนใหญ่เลยนะครับ
นี่นะคะ
ใช่แกนเดียวกับรถใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ มีไว้สำหรับยกรถหนักนะครับอย่างเช่นพวกฮาร์เลย์นะครับฮาร์เลย์นี่หนักแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ก็ไว้ยกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวตัดสูงนะครับ limit switch นะครับ เป็นตัวตัดสูงให้นะครับ กันกระบอกแตกนะครับ
ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
หนาเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันดูนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ตัวลิฟต์เองนะครับ สะพานของเขานะครับ ก็จะกว้างอยู่ประมาณนี้ครับเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้ไม่รวมไม่รวมฐานนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ เดี๋ยววัดให้เลยนะครับ ความยาวอยู่ที่สองเมตรนะครับยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ไม่รวมสะพานดังขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือเพจที่ของตัวรถอยู่เนี่ย ความยาวพอแน่นอนครับ แล้วก็ความกว้างพอแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ก็หนาเลยนะครับ ส่วนตัวด้านหน้านะครับ ก็จะมีการตกให้นะครับนี่ มีการตกให้นะครับ แล้วก็มีตัวค้ำล้อหลังนะครับ ก็เวลาวิ่งขึ้นมาก็ให้ล้อนะครับเหยียบเข้ามาเลย ตัวนี้จะกระดกล็อกมาให้นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะระยะต่ำสุดนะครับ อันนี้คือระยะต่ำสุดที่มันวางกับพื้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ฮะสิบเจ็ดเซนนะครับเอาปุ่มนะโทษทีฮะปุ่มนะครับก็จะมีสองคำสั่งนะครับ มีขึ้นกับลงนะครับ นี่ก็จะเป็นขึ้นนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นลงนะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็กดขึ้นไป เนี่ยอันนี้คือระยะยกสูงสุด
ค่ะ
ก็ยืนทำงานได้เลยครับผม
ค่ะ
เนี่ยเมตรยี่สิบนะครับความสูงเขาค่อนข้างจะสูงเลยนะครับก็ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ อ่ะมาดูส่วนชุด control ครับ control เขาจะมีมอเตอร์อยู่ด้านในนะครับไม่ได้แกะออกมาให้นะครับจะมีถังบรรจุน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าก็ติด
ถังแดงๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็ตัววัดเขาก็จะมีตรงที่ฝาเลยนะต้องแกะออกมาก่อนนะครับก็บรรจุน้ำมันมาแล้วก็ อ่าใส่ตามขนาดของก้านวัดนะครับจากนั้นก็ปิดได้เลยนะครับสายต่ออะไรต่างๆก็จะมีซ็อกเก็ตให้อยู่แล้วนะครับก็เสียบได้เลยนะครับก็ติดตั้งไปก็จะมีสองชิ้นแยกกันนะครับก็จะเป็นตัวลิฟต์กับตัว control นะครับพอตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เชื่อมต่อสาย Hydraulic นะครับเชื่อมต่อสาย limit นะครับแล้วก็บรรจุน้ำมันทีนี้ก็ใช้งานได้เลยครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ปิดฝาเข้าไปเนาะก็การติดตั้งกับการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะมาดูนะครับอุปกรณ์ส่วนอื่นนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ
ค่ะ
ตัวถาดหน้านะครับสไลด์ได้นะครับคลายน็อตทั้งหมดนี้นะครับน็อตตัวหนอนแบบนี้นะครับสไลด์เข้าออกได้ในกรณีเจอรถยาวนะครับหรือว่ารถ open นะครับที่ว่าดัดแปลงนะครับช่วงฐานล้อยาวนะครับก็สามารถยืดล้อมาได้นะครับ เพจเขาค่อนข้างแข็งแรงหนาครับนี่ ห้ามิลหกมิลเลยครับ ตัวสะพานเองนะครับสาม ด้านใต้ลิฟต์ก็จะเป็นแผ่นเรียบนะครับตัวนี้
ค่ะ
ก็ support นะครับสำหรับคนที่จะต้องการซื้อแม่แรงกลางเพิ่มนะครับแม่แรงที่เอาไว้ยกให้ล้อด้านหลังมันลอยแล้วก็ service นะครับ
ค่ะ
ก็เพจนี้จะเรียบนะครับก็สามารถวางแม่แรงได้เลยนะครับ
ค่ะ
ด้านข้างครับก็จะแถมรางมาให้นะครับนี่ฮะจะเป็นรางใส่พวกหัวน็อตพวกอ่าจะมีรูต่างๆไว้ใส่อุปกรณ์เครื่องมือไขควงอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นใส่เป็นพวกอ่าตัวห่วงโอมเงี้ยครับแล้วก็ทำเป็น
ค่ะ
belt เกี่ยวได้นะครับก็ทำได้หมดเลยเพราะว่ารางแข็งครับนี่ฮะโยกมานี่ไม่ขยับเลยครับนี่ครับรางแข็งมากครับเกี่ยวได้เลยก็ให้ทั้งหมดสองฝั่งนะครับก็จะเป็นเป็นรางแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ฮะก็หมดปัญหาเรื่องน็อตหายครับผมอ่าแกะเอาวางนี้ก็ได้ครับชิ้นงานออกมาสวยครับจะเป็นโทนแดงดำนะครับก็ไม่เชิงดำมากนะดำกึ่งกึ่งเทา
ค่ะสีสวยน่าใช้งานนะคะการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ
ไม่ยุ่งยากครับใช่ครับก็นำอุปกรณ์ทุกอย่างออกมาแล้วกันเนาะเอาออกมาเลยนะครับวางให้ต่ำสุดแล้วก็เชื่อมต่อสาย Hydraulic นะครับแล้วก็เชื่อมต่อสาย limit เสียบปลั๊กแล้วก็ยกได้เลยนะครับแต่แนะนำให้เป็นเบรกเกอร์ดีกว่านะครับเพราะว่ามอเตอร์เขาก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่สองแรงนะครับ
สามารถใช้กับไฟบ้านปกติก็ใช้ได้เลย
ใช่เป็น สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับตัวนี้
สองจุดสอง
ใช่ครับตัวปลดล็อกเองนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับก็จะใช้ไฟกับที่เราเสียบกันเลยนะครับเนี่ยก็จะมี safe มาให้เวลาเราลงเราก็กดลงครับตัวนี้จะเป็น solenoid ไฟฟ้านะครับก็จะทำการดึงล็อกให้ลอยแล้วก็ทีนี้ก็จะลงมาตัวสะพานอยู่กับที่นะครับไม่ได้ไม่ได้ขึ้นตามนะครับ
ค่ะ
สะพานจะอยู่ล่างสุดนะครับ
ก็คือการใช้งานก็คือจะควบคุมด้วยเจ้าอันนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับก็ขึ้นมีขึ้นกับลงเอาง่ายๆครับผม
คือ มีขึ้นกับลงแค่นั้นเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวพอจะลงเราก็แล้วก็กดลงนะครับกดปุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วลิฟต์เขาก็จะลงเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะกดปุ๊บเขาก็จะลงมาเลย
ค่ะ
Wow!
ข้อดีของเขาเรื่องไฮดรอลิกก็รู้ๆกันอยู่ครับหนึ่งคือกำลังสองก็คือความนิ่มนะครับเขาก็จะขึ้นนิ่มนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานแบบลมใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้ฟุตปั๊มฟุตปั๊มเวลาใช้งานปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีการยิงลมเป็นระยะนะครับซึ่งมันอาจจะมีการสั่นแต่ตัวเนี้ยโดยลูกค้าที่ว่ามีรถหนักอยู่แล้วนะซีเรียส <laughs> อาจจะซีเรียสนิดนึงที่ว่าไม่อยากให้รถสั่นขณะขึ้นลงเนาะเขาก็ทำเป็นไฮดรอลิกดีกว่านะครับตัวนี้ก็เลยจะพิเศษขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม นะ ค่ะ ตัวนี้วิธีการดูแลรักษาพี่ช่างช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
ก็จะเป็นการ service น้ำมันนะครับก็หนึ่งปีก็ควรเปลี่ยนนะครับแล้วก็เรื่องพื้นครับก็ให้พื้นเสมอกันนิดนึงนะครับอย่าให้ตัวโครงสร้างของลิฟต์มันบิดเบี้ยวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยสมมติว่าข้างใดข้างหนึ่งมันหลวมใช่ไหมครับเวลาเราทำงานมันจะโยกนะก็จะเป็นอันตรายกับรถนะครับ
ค่ะ
สามก็คือยึดรถให้แน่นนะครับขณะยกนะครับแล้วก็ตัวน็อตต่างๆที่เราใช้งานนะครับก็หมั่นตรวจสอบหน่อยว่าพร้อมใช้งานไหมนะครับหลวมหรือเปล่าก็ขันเข้าไปครับแบบนี้แหละครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ไหม ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่ช่างของเราก็ได้ทำการแนะนำทั้งวิธีการติดตั้งและวิธีการดูแลรักษานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบการทำงานไฮดรอลิกนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ กำลังไฟ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะคะ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งพัน กิโล ก็คือ หนึ่ง ตันนะคะ ระยะยกต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะคะ ระยะยกสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะ น้ำหนักของสินค้าโดยประมาณนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะคะ วันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ